ดูดูดูก้องภพทำอะไร ก้องภพทำอะไร อ้าวอ้าวอ้าวเปิดประตูเองได้ละ ทำไงแล้วทีเนี้ย เอาเดี๋ยวนี้เปิดประตูเองไปไปข้างนอกระเบียงได้เองได้ด้วยเหรอ ฮะ แล้วทำไงล่ะ คุยกับนก ไปยังไงไปยังไง ก้องภพ
เดี๋ยวเขาต้องเอาเสื้อกีฬาไปให้น้องใส่แล้วมันลืม
โอ้ยขี้ลืมจังลูกคนเนี้ย มานี่เปิดเองได้ก็ลงมาเอง ลงมาเองเลย อ่าเดี๋ยวนี้เก่งจะตายนะเก่งเก่งจริงๆ เล่นอะไรแต่ละอย่างเสียวๆทางนั้น เก้าเดือนแล้วไปไหน ไปไหนต่อ โอ้จะไปไหน ตกนะเก่งนะปล่อยมือได้ด้วย ดูแลตัวเองนะลูกนะ ไม่อยู่ไกลนะลูกนะ อืมโชว์เก่งใหญ่เลย อะไรล่ะล่ะ ไอ้ยยยยยย